มอบหมายหน้าที่การงานตำรวจหาญกล้า บางคราเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา
กลุ่มหนึ่งก่อน
เริ่มจากกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
กลุ่มหนึ่งอ่ะให้เวลากลุ่มสองเริ่ม
ค่ะ ให้ เลือกนะคะว่าใครจะเป็นคน
เลือกเลยนะคะ
เลือกเลย
ใบ้
อันไหนอ่ะ แล้วใบอ่ะ
เดี๋ยวค่ะใบอยู่นี่ค่ะคุณ
อ่าเชิญนะฮะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Police Talk ค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ในรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ มาพูดคุยกันในรายการของเราค่ะ ซึ่งพบเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 10:30 น.จนถึงเวลา 11 น.นี่เองทางช่อง Police TV แห่งนี้ และคุณผู้ชมนะคะ สามารถรับชมรายการของเรานะคะ สดๆได้นะคะ ทั้งผ่านทาง www.policetv.tv ได้อีกด้วย แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังค่ะได้ผ่านทาง YouTube Channel Police TV UCI Media ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกัน ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงเพลงนั่นเอง แน่นอนว่าเรื่องของเสียงเพลงนะคะ อยู่ควบคู่มากับมนุษย์ของเรามาอย่างยาวนานนะคะ เป็นเครื่องที่ปลอบประโลมจิตใจให้มนุษย์เรานั้นนะคะ มีความสุนทรีนะคะ สามารถคลายเครียดได้ สามารถทำให้เรามีความสุขได้ และแน่นอนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ได้มีการจัดทำโครงการที่น่าสนใจขึ้นนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกสุรชัดสุวรรณศรีนะคะผู้กำกับฝ่ายดนตรีสำนักงานกำลังพลค่ะ และพันตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์สมัทธนาวินนะคะ รองผู้กำกับฝ่ายดนตรีสำนักงานกำลังพลอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้อ่านนามสกุลถูกไหมคะ ถูกแล้ว <laughs> ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามีโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยหลายคนนะอาจจะไม่ทราบค่ะว่าดุริยางค์ตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่า มันมีมานานแล้ว แต่ เขาเรียกประชาชนก็อาจจะไม่รู้ว่าหน่วยนี้เขาทำอะไรอะคะ
ครับ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาของหน่วยงานนะครับคือ
ค่ะ
ฝ่ายดนตรี กองสวัสดิการตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่เรียกย่อๆว่าดุริยางค์ตำรวจนะครับก็มีเป็นหน่วยที่มีประวัติความเป็นมาถึงในปัจจุบันก็70กว่าปีครับ
โอ้โห
ก็ สมัยประมาณ 2493 ครับ
ค่ะ
ก็ หน้าที่หลักก็คือมีหน้าที่ด้านการบริการด้านเสียงดนตรีให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
คือตำรวจเราเนี่ยก่อตั้งในบริบทของทหารครับ
อ่า
เล่าให้คุณพิธีกรฟังก็
ได้ค่ะ
สมัยก่อนทหารเนี่ยการเดินแถวไปเคารพธงชาติก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย่
ค่ะ ใช
มีกองแท็กมีขลุ่ย ซึ่งมันก็มาจากจุดกำเนิดจากตรงนี้ทีนี้
อ่า ค่ะ
เหล่าทัพตำรวจในเมื่อจะตั้งในบริบทที่ใกล้เคียงกับทหารก็เลยต้องมีการจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมา
อ๋อ
จากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆครับจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าดุริยางค์ตำรวจเนี่ยก็เกิดมาพร้อมๆกับตอนที่มีตำรวจเลยแค่แบบใกล้ๆเคียงกันเลย
ครับใกล้
เพื่อที่จะกำกับดูแลในเรื่องของความพร้อมความเป็นระเบียบความสง่างาม
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินขบวนเดินแถวนี้ก็ต้องมีวงเหล่านี้อยู่เสมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นประเภทหนึ่งของดนตรี หลังจากมีวิวัฒนาการมันก็มีทั้งวงโยธวาทิต
ค่ะ
ดนตรีไทยก็เป็นเราเป็นคนไทยอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็วงออเคสตราวงสตริงหรือเราเรียกว่าวงหัสดนตรีก็ทุกประเภทของดนตรีครับรวมทั้งปี่สก๊อตในประกอบพิธีการที่มีความสง่างามต่างๆครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็สรุปก็คือทุกประเภทของดนตรีอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยเราครับ
อืม เออเพราะว่าดุริยางค์ตำรวจต้องบอกว่าตัวกาวเองเนี่ยก็ได้ยินมานานแล้วนะคะก็เอาจริงๆก็เคยแบบเคยร่วมงานเล็กๆน้อยๆแต่จะเป็นงานข้างนอกก็เลยแบบว่าเพิ่งรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยในดุริยางค์ตำรวจเนี่ยมีทุกรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ใช่ครับ
คือบางคนก็คิดว่าอ๋อมีแต่ปีสก๊อตหรือเปล่าหรืออะไรแต่ที่จริงแล้วนี่คือแบบ มีทุกวง
มี ทุกดนตรีทุกประเภทดนตรี
เออแต่ว่าประชาชนก็จะมองว่าเอ๊ะแล้วแบบเล่นดนตรีมันจะได้อะไรมันจะไปส่งเสริมอะไรตำรวจได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันเนี้ย
คืออย่างที่คุณกาวบอกแต่แรกคือดนตรีเนี่ยก็เป็น
อืม
สิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์ตั้ง
อืม
แต่เกิด จนตายเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
อย่างในสังคมไทยคือตอนเกิดก็มีงานโกนจุกใช่ไหมฮะโตขึ้นมาก็
อา
งานแต่งงานก็มีดนตรีไทย
ค่ะ
นะครับก็มีการเฉลิมฉลองทุกอย่างเดินพาเหรดกีฬาทุกอย่าง
อืม
จนกระทั่งเสียชีวิตก็มีแต่สังเกืตว่าดนตรีจะอยู่ในทุกอนูทุกจังหวะของชีวิตคนมนุษย์เราทุกคนครับ
อ ม อื มดังนั้นเนี่ย
ความเป็นยิ่ง
ดุริยางค์ตำรวจก็มาช่วยตรงนี้ให้ตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่าก็ส่งเสริมเขาเรียกว่าเป็น backup ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยก็เห็นว่าทางเรียกดุริยางค์ตำรวจแล้วกันนะคะเข้าใจง่ายดี
ครับครับ
มีโครงการดนตรีบำบัดเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพและก็คุณภาพชีวิตของข้าราชการตำรวจ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าต้องบอกว่า จากที่กาวอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาไม่ค่อยเห็นดุริยางค์ตำรวจเนี่ยเกิดโครงการขึ้นแต่ครั้งเนี้ยได้มีการเอาดนตรีมาช่วยอะไรข้าราชการตำรวจค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็คือ สืบเนื่องจากอาชีพตำรวจเรานะครับเป็นอาชีพที่มันมีภาระความรับผิดชอบสูง มีความเครียดต่างๆนานานะครับแล้วก็บวกกับนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในข้อที่ 9 ก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตสวัสดิการของข้าราชการตำรวจให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ดังนั้น ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือเรื่องของดนตรีก็เป็นการบริการด้านสวัสดิการอย่างหนึ่ง ก็เลยอยู่ในข่ายในข้อนี้ในประเด็นที่1นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็ท่านผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลท่านพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้มีนโยบายก็
อืม
ให้ฝ่ายดนตรีเนี่ยจัดทำโครงการเพื่อ พัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็คุณภาพชีวิตให้กับข้าราชการตำรวจ ซึ่ง ก็เท้าความในอดีตท่านก็เคยดำรงตำแหน่ง ผู้กำกับฝ่ายสมัยก่อนเรียกว่าฝ่ายสวัสดิการ3ครับ
อ๋อ
ซึ่งรับผิดชอบเรื่องดนตรีโดยเฉพาะท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาที่นี่ก็เรียกว่าเป็นอดีตผู้กำกับการที่รักหน่วยนี้มากครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ผมยังใช้คำว่าเป็นอดีตผู้กำกับการหน่วยนี้ที่ดีที่ท่านที่มีคุณภาพที่สุดตรงนี้ครับ
อืมค่ะ
ผมก็มีท่านเป็นแบบอย่างในการดำรงตำแหน่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็นอกเรื่องไปก็กลับก็
ได้ค่ะ
ท่านก็มีดำริให้
<laughs> อา
ฝ่ายดนตรีเขียนโครงการนี้ขึ้นมาครับ ก็เป็นที่มาของการ
ค่ะ
ก็ อธิบายง่าย ๆ ก็คือเราจะ ประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการตำรวจระดับพันตำรวจเอก ในรุ่นแรกคือใช้พันตำรวจเอกขึ้นไป
ค่ะ
มาเรียนร้องเพลง โดยใช้
อืม
บุคลากรที่เรามีอยู่
อ
ก็คือื
ม
บุคลากรเราที่มีอยู่ก็เป็นนักดนตรี เป็นผู้มี
ค่ะ
วุฒิการศึกษาประสบการณ์ด้านดนตรีโดยเฉพาะครับเป็นครูฝึกในการร้องเพลง
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่คือที่มาของโครงการนี้ที่ได้จัดขึ้นเอ๊ะแล้วอย่างนี้ค่ะสอบถามท่านรองผู้กำกับบ้างนะคะพอจะทราบไหมว่าโครงการนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้แบบความร่วมมือจากหน่วยไหนบ้างคะ
ครับ
โครงการนี้พอเราคิดจะทำนะครับเราก็ เริ่มคิดว่าเราจะไปประสานกับหน่วยใดบ้างดีเราก็ปรึกษาทีมงานนะครับก็จะมี
ค่ะ
เราได้เชิญวิทยากรภายนอกนะครับเป็นนักดนตรีบำบัดจากคณะ
อา
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับครับ
อืม
ซึ่ง <coughs> มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยก็จะมาบรรยายให้ฟัง1วันนะครับ แล้วเราก็เชิญ วิทยากรภายนอก
ค่ะ
นะครับก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงครับ
อืม
จะมีคุณครูตุ้มกุศชาโทนวนิก
ค่ะ
ก็จะมาช่วยสอนร้องเพลงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี วิทยากรของเราเนี่ยที่เป็นนักร้องบางทีอาจจะอยู่หน่วยอื่นนะครับเช่นพันตำรวจเอก ภูริวัฒน์นะครับที่เป็นนักร้องโกลเด้นซองก็จะมาช่วย
อ๋อ
<coughs> พูดเรื่องแรงจูงใจแล้วก็จะ
พี่ภู
มีการดึงคนภายนอกเข้ามาเสริม
อื
กับ
มค่ะ
วิทยากรของเราครับ
เพราะต้องบอกว่าที่จริงตำรวจอะไม่ใช่เฉพาะในวงดุริยางค์ตำรวจ
ครับ
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่มีนักร้องเยอะมากเลย
ครับ ใช่
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะติดตามรับชมไลฟ์เนี่ย ตอนปีใหม่ใช่ไหมคะที่ว่ามีการจัดประกวดร้องเพลงที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดขึ้นโอ้โหนักร้องบางคนนี่แบบว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเพชรอยู่ในสำนักงานแห่งชาติเลยเพียงแค่เขามาเป็นหน่วยอื่นก่อนที่ไม่ใช่ดุริยางค์
ใช่ครับ ครับ
คืออย่างโครงการนั้นก็เป็นดำริจากท่านผู้บัญชาการอีก
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เห็นว่ามี คนนี้ร้องเพลงได้ด้วย อย่างโครงการนี้พอจัดขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ามี นี่ขนาดเป็นระดับพันเอกขึ้นไปเนี่ย
นักร้อง
ก็จะมีจากหน่วยอื่นๆที่มาปรากฏให้เห็นว่าเขาร้องเพลงได้ดีนะครับซึ่งก็จะทำให้เราต่อยอดร่วมงานกันได้ในอนาคตอีกครับ
ซึ่งนอกจากที่จะได้ฝึกร้องเพลงฝึกบุคลิกภาพแล้วเขาเรียกว่าได้ connection
ครับ
ทั้งของตำรวจด้วยกันเองแล้วก็ทางดุริยางค์ตำรวจเองก็ได้แบบมี connection กับหน่วยอื่นๆ
ครับ
มากขึ้น
ครับ
นะคะเพราะว่าบางครั้งหน่วยในสำนักงานแห่งชาติเองบางทีเขาก็แบบเอ๊ะไม่รู้ว่าจะติดต่อดุริยางค์ไงอันนี้ก็เป็นการง่ายขึ้นที่ทำให้เขาได้รู้ช่องทางใช่ไหมคะในการที่จะติดต่อประสานงาน
ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตขอเสริมนิดนะฮะ
ได้ค่ะได้
ก็เรื่อง นอกจากเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็
อืม
เรามองว่า ข้าราชการตำรวจเนี่ยต่อเติบโตไปภาคหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นผู้กำกับการโรงพักหัวหน้าส่วนราชการระดับกลางถึงระดับ
อืม
ก็ไล่ระดับขึ้นไป
ค่ะ
ผู้กำกับประจำจังหวัดทีนี้การเข้าสังคมทุกงานเลี้ยงปัจจุบันไม่มีที่ไหนไม่มีการร้องเพลงไม่มีดนตรีใช่ถูกไหมครับแล้วก็
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
มีการเชิญร้องเพลง จะได้มีสิ่งที่เรียกว่า
อ่า
social skill
อ่า
ก็ท่านผู้จัดการ กำลังพลน่าจะพูดไปแล้วนะครับก็คือทักษะการเข้าสังคม
ค่ะ อืม
เช่นการแต่งกายมารยาทบนโต๊ะอาหารรวม
ค่ะ
การปรากฏกายอะไรต่างๆรวมทั้งการร้องเพลง
อืม
นี่ก็อยู่ในนี้นะครับ บวกกับมันการเป็นการบำบัดความเครียดอันเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ทำงาน อืม
เรามีตัวเลขจากโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ฝ่ายจิตวิทยาเมื่อปี 62ถึงปี 66 2562 ถึง 2566 มีตำรวจ
ค่ะ
ทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายจำนวนทั้งสิ้น
อืมอืม
152 คน ก็คือค่าเฉลี่ยก็คือปีละ
ค่ะ
30 คน
โอ้โฮ
อย่างล่าสุดเมื่อวันที่19 มีนาที่ผ่านมาก็เป็นคุณก็น่าเสียดายครับเป็นคุณพี่ระดับผู้กำกับการก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เราที่ทราบกันอยู่นะครับก็เกิดจากภาวะซึมเศร้า
ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไว้ณที่นี้นะครับก็
อืม
น่าเสียดาย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่มาว่า บางคนจะบอกว่าระดับรุ่นนี้พันตำรวจเอกขึ้นไปมีฆ่าตัวตายไหมจริงๆก็มีนะครับ
อามี
ก็เป็นประโยชน์ของโครงการนี้ครับ
ค่ะก็คือต้องบอกว่าความเครียดมันเกิดได้ทุกวัย
ใช่ครับ
นะคะตั้งแต่เด็กจนโตเราเกิดความเครียด
ไม่จำกัดชั้นยศด้วย
ไม่จำกัดเลยนะคะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็น่าตกใจมากๆที่เราได้เห็นข่าวแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็หวังว่าเขาเรียกว่าอาจจะช่วยส่งเสริม
ครับ
อาจจะลดจำนวนหรือส่งผลให้จากที่อาจจะคิดรุนแรงถึงนั้นอาจจะลดระดับความรุนแรงลง
ครับ
นะคะดนตรีบำบัดก็เลยเข้ามาเป็นโครงการนี้ด้วย
ใช่
นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าวันที่เรามาถ่ายเนี่ยมีการฝึกไปแล้วประมาณ2สัปดาห์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้แบบลองไปเขาเรียกว่าลองสอนและผู้ที่เข้าอบรมนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ได้รับการตอบรับดีนะครับ ด้วยความที่เป็นโครงการครั้งแรกเนี่ย เราก็ยังไม่ทราบว่า เราจะสอนกันกี่ครั้งดีเพราะว่าเป็นค่อนข้างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็กำหนดไว้5ครั้ง
ค่ะ อืม
ซึ่งผ่านมา2ครั้งเนี่ยเริ่มได้รับเสียงตอบรับแล้วว่า เขาอยากเรียนนานๆ
เพราะครั้งแรกเนี่ยกาวมาเนี่ยคือสนุกมากคือมันไม่ใช่เป็นการนั่งมาสอนว่าอะโดเรมีฟาโซลาแต่มันเป็นเหมือนกับการสลายพฤติกรรมกัน
ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะการกล้าแสดงออก
ใช่
การที่แบบให้ทุกคนแบบมีส่วนร่วม
ครับ
คือบางคนก็อาจจะยศใหญ่กว่าคนนี้ เล็กกว่าคนนี้แต่พอมาอยู่ในกิจกรรมทุกคนเท่ากัน
ครับ
ทุกคนร้องเพลงเดียวกัน
ครับก็คือเสริมว่า คณะวิทยากรเรานะน้องๆหลายคนก็ก่อนที่จะเป็นตำรวจก็เป็นผู้
อืม
มี คุณสมบัติด้านการร้องเพลงเป็นอาจารย์ร้องเพลงมาก่อน
ค่ะ
เคยประกวด Golden Song The Voice ก็มีนะครับเดี๋ยว
อื มอืมอืมอืม
มันมีใน VTR แนะนำ
ค่ะ
วงการวิทยากรอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เราก็คัดเลือกแต่ คน ผู้มีความสามารถนะครับในเป็นคณะวิทยากรในครั้งนี้ครับ
อืม อืมเพราะว่า ดุริยางค์ตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่าก็รวบรวมผู้ที่มีความสามารถทั้งทางด้านการร้องเพลงแล้วก็การเล่นดนตรี
ครับ ครับ
ด้วยนะคะในเรื่องของโครงการนี้เนี่ยอยากจะถามคร่าวๆแล้วกันค่ะคือผ่านมา2สัปดาห์ก็ผ่านมา2กิจกรรมแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะหลังจากนี้ที่แผนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เดี๋ยวครั้งที่3ครั้งถัดไปเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมี นักดนตรีบำบัดจากโรงพยาบาลรามามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะอาจจะเป็นการพูดถึงเรื่องดนตรีบำบัดขึ้นเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี ส่วน ครั้งที่4แล้วไปครั้งที่5เนี่ย จะเป็นปิดโครงการแล้ว
อ่า
แต่การปิดโครงการของเราเนี่ยจะมีการสอนอีกนิดหน่อยแล้วเราจะจัดคอนเสิร์ต
อ่าเป็นมินิคอนเสิร์ต
ให้นักเรียนแล้วครับ
ใช่ครับ
คือเราจะไม่ร้องคาราโอเกะแล้วฮะเราจะเอาวงดนตรีมาเป็น
ค่ะ โอ
ร้
้
แบนด์อย่างดีเลยครับ
องกับแบนด์เลย
ครับ
อยากแจมมากเลย
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับ
คุณกาวร้องได้อยู่แล้วครับ
<laughs> โอ้โหชอบมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวนิด
อ๋อ
อีก 2
นึง
ครับ
อาทิตย์ครับ
อีก2อาทิตย์
ก็จะเราจัดแสงสีเสียงเป็นคอนเสิร์ตเลยให้ เราเชื่อว่าทุกคนอยากจะร้องเพลงกับวงดนตรีครับ
ใช่คือในชีวิตเราสักคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีไม่กี่คนนะคะที่จะมีโอกาสได้ร้องกับ full band เนี่ยเรียกว่า
ครับ
full band ได้
ใช่ครับ
ครับ
นะก็คือแบบว่ามีเครื่องดนตรีที่เราเคยเห็นมาตลอด
ครับ
นะคะคือบางทีร้องคาราโอเกะจนเบื่อแต่ว่า full band มันจะได้อารมณ์ที่แบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะตื่นเต้นด้วย
ใช่
แต่ก็รู้สึกว่ามันมีพลังเพราะว่ามันมีคน
ครับ
back up แล้วก็เขาเรียกว่า ก็มีความประหม่าแต่ในความภูมิใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ย คิดว่าโครงการนี้จะมีต่อไหมคะในอนาคตอาจจะขยายไปชั้นยศอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยว เราก็จะประเมินผลทั้งก่อนอบรมและหลังอบรมนะฮะ
อืม
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เรียกว่าเป็น Pilot Project
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าประเมินผลจากผู้เข้ารับการอบรม เสียงตอบรับจากผู้บังคับบัญชาหรือต่างก็ ถ้าได้รับสั่งการยังไงก็เดี๋ยวอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีรุ่น2ครับ
อืม
อาจจะเป็นระดับไหนก็ได้โอเพ่นไปเลยครับแล้วก็ ในการอบรมเนี่ยเราก็มีการให้ทาง Police TV เราก็ถ่ายเป็นคลิปอะไรนะแล้วอาจจะลงในเพจของฝ่ายดนตรีกองสวัสดิการ
ค่ะใช่ๆอืม
ผู้ไม่สะดวกเดินทางมาอบรมอาจจะศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการพัฒนาการต่อไป
อา ได้เลย ได้ค่ะเพราะว่าที่จริงเราก็ plan ไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะมีการเขาเรียกว่าถ่ายทอดนะคะคลิปในเรื่องของการสอน
ครับ
นะคะโดยเฉพาะที่มาจากแพทย์ของทางรามานะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะใช้ดนตรีในการบำบัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเขาเรียกว่าแต่ละคนที่มานี่คัดเสียงไหมคะหรือว่าใครก็ได้
ก็คัดใครก็ได้ฮะซึ่งมีความสนใจตรงนี้บางท่านอาจจะ ร้องเป็นอยู่แล้วอยากจะเพิ่มทักษะให้เก่งยิ่งขึ้น
อืม อื
ก็มีอยู่ในกลุ่มนักศึกษาบางร้องไม่เป็นเลยก็มีครับ
ม ค่ะ อ๋อ
ครับมันก็ประโยชน์หลายอย่างครับก็เป็นครั้งแรกของถือว่าเป็นครั้งแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มันอยู่กับเรื่องอะไรที่มันไม่เครียดมากนะฮะ เพราะทุกวันนี้มันก็เครียดจะแย่อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ <laughs> จริงค่ะอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่เครียด
ครับ
เขาเรียกว่าเครียดทุกตำแหน่ง
ครับ
มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็คือมันกดดันกันหมดเลยส่งผลเป็นทอดๆเลย
ใช่ฮะ ครับ
นะคะแล้วอย่างนี้ค่ะเนื่องจากมันเป็นครั้งแรกคือมีอุปสรรคอะไรไหมคะที่เราจัดมา2ครั้งแล้วตอนนี้
อุปสรรคเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ ระยะเวลามากกว่า
อืม
ด้วยความที่เราทำครั้งแรกแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอกำหนดเวลาแค่
สองอ่า
5ครั้ง
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์หรือว่านักเรียนอยากจะเรียนเนี่ย
จะสอน
มีค่อนข้างเยอะทำให้เราต้องค่อนข้างบีบ
อืม อืม
หลักสูตรให้กระชั้นชิด
ค่ะ
นี่ก็ยังจะมีที่อยู่ในหัวที่คนนู้นคนนี้จะมาพูดเนี่ยเราก็ยังต้องเก็บไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับโดยระยะเวลาก็
อืม
ทำให้เราต้องรีบเร่งไปนิดนึงครับครับ
อืมค่ะแล้วเขาเรียกว่าก่อนที่จะเริ่มรับสมัครเผื่อเป็นเฟสถัดไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะประกาศรับสมัครยังไงบ้างอะคะ
ช่วงครั้งแรกเนี่ยเราใช้ การเวียนหนังสือราชการนะครับ ก็ผมก็เชื่อว่าอาจจะลงไปยังไม่ถึงทุกคนหรอกนะครับต่อไปเนี่ยเราก็
อืม
อาจจะต้องพึ่งทาง Police TV ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งทางเพจของเราหรือว่าอะไรคือตอนนี้ก็
<laughs> ได้ค่ะ
เริ่มมีคนรู้จักมากมากขึ้นนะครับครั้งต่อไปก็ประชาสัมพันธ์น่าจะมีคนมา
อืม
สนใจเยอะขึ้นครับ
อืม อนาคตนี่มีอาจจะเผื่อไปถึง ให้ประชาชนเข้าร่วมได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับกับแบบนี้นะครับว่า
อืม
เท่าที่ทราบเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ใช่เป็นหน่วยแรกที่จัดโครงการนี้
ค่ะ
เท่าที่ทราบนะฮะก็มีหน่วยราชการอื่นเขาน่าจะทำก่อนเราด้วยซ้ำ
อืม
ครับ เช่นกรมการปกครองกระทรวงยุติธรรมเท่าที่เคยทราบนะฮะน่าจะมีอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ อาดังนั้นเนี่ยอนาคตก็อาจจะดูผลตอบรับอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเชื่อว่าถ้าหากเปิดประชาชนนี่ก็น่าจะสนใจเยอะเพราะว่าคนที่ชอบร้องเพลงนี่เยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ดุริยางค์ตำรวจเนี่ยนอกในภารกิจของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยมีการ support งานประมาณไหนบ้างคะอันนี้พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะ
ก็ พันธกิจของเราหลักๆก็คือเราให้บริการกับ ตำรวจและครอบครัวตำรวจนะครับเกี่ยวกับบริการด้านการดนตรีนะครับเช่นการร้องขอให้ไปบรรเลง
ค่ะ อืม
ในงานพิธีต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของราชพิธีครับอันนี้เป็นพันธกิจนะครับให้บริการด้านดนตรีสามารถร้องขอได้ครับ
อื ม ค่ะ อ๋อก็คือ
สำหรับครอบครัวและสวัสดิการนะครับ
อ๋อครอบครัวของข้าราชการตำรวจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาให้ไปเล่นได้
ครับ ครับใช่
ก็กี่ชิ้นอะไรก็ตกลงกันเลย
ครับครับ ก็มี
สมมุติแบบจะแต่งงานนี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เลย
ได้ครับคุณก้าวอย่าเลยนะครับยินดีครับไม่ได้
<laughs> ต้องแต่งอีกรอบแล้วค่ะ <laughs> ค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่า
อ๋อ ครับ
กาวตัวอากาวเองก็อาจจะมีความผูกพันกับดุริยางค์ตำรวจเนาะเพราะว่าก็แบบคนรู้จักเองคุณพ่อเองก็คือเคยอยู่ดุริยางค์ตำรวจมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวงดุริยางค์ตำรวจเนี่ยมีความยาวนานมาถึง70ปีแล้ว
ครับ ครับ
นะคะความรู้ความสามารถนี่ แน่นมากเลยใช่ไหมคะแต่ละท่าน
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วอยากจะให้ท่านผู้กำกับเนี่ยเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
นะคะเกี่ยวกับหน่วยของดุริยางค์ตำรวจนะคะว่าแบบเขาเรียกว่ารับงานหรือแบบ ติดต่อยังไงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
คือจริงๆเรามีทางเพจของเรา
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่งานที่ติดต่อมาเนี่ย เนื่องจากเป็นหน่วยงานราชการเนี่ย ก็จะเป็นหนังสือ
อ่า
มาซะส่วนใหญ่นะครับก็โทรประสานก่อนแล้วก็ทำหนังสือมาถึงกองสวัสดิการเนี่ย
ค่ะ
ถึงผู้การกองสวัสดิการถึงผู้กำกับนะครับขอสนับสนุน
อืม
ดนตรีเนี่ย เราก็จัดไปให้
อ่า อ๋
ครับ
ครับ
อ
ในราคาสวัสดิการ
ค่ะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าย่อมเยา
ย่อมเยาครับ
ครับ
กว่าข้างนอกอันนี้ก็ย่อมเยาวจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก็เคยประสานอยู่คือถูกกว่าวงข้างนอกเยอะแล้วได้เป็น full band ด้วยคือที่อื่นนี่คือเท่ากับที่เนี่ย
ครับ ครับ อ่า เยอะแต่ มีคุณภาพ
full band เท่ากับที่อื่นประมาณ3-4ชิ้น
อ๋อครับ
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย
คุณภาพครับ
ค่ะแล้วรับทุกแนวเลยไหมคะ
มีทุกแนวคือตอนนี้ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะฮะ
ค่ะ
เด็ก เด็กสมัยนี้
อืมอืม
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จบดนตรีกันมาโดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะทำให้
ค่ะ อืมอืม
ที่กองเราเนี่ยจะมี
อืม
นักดนตรีที่มีคุณภาพ ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ขึ้นทุกวันนี่ก็กำลังรับมาอีก20คนนะครับ
โอ้เสริมกำลัง
ก็จะมีเยอะมากครับเสริมกำลังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
จะมีพร้อม
อ่า
ให้บริการแล้วค่อนข้างจะ เด็กน้องๆค่อนข้างจะฝีมือดีครับ
อืม
ครับ
จำกัดวุฒิหรือจำกัดอะไรพวกนี้บ้างไหมคะในการที่จะรับเข้าดุริยางค์ตำรวจ
ก็เรา ในการรับ
ใช่ใช่ใช่
บรรจุเพื่อรับราชการตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ในตำแหน่งผู้ล่าสุดนี้รับระดับผบหมู่ด้านงานฝ่ายบริการด้านดุริยางคศิลป์
ค่ะ ค่ะ
ก็รับผู้ที่มีวุฒิด้านดนตรี
อ๋อก็คือจบ
ครับ นี่ล่าสุดนี้กำลังจะอยู่ระหว่าง กำลังเข้มข้นเลยครับกำลังคัดเลือกกันอยู่
อืม อืมก็คืออาจจะต้องมีวุฒิ
ครับดนตรี
ด้านการ ดนตรีหรือ voice
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าก็เลยสามารถมาสมัครได้
ครับ
ครับ
อืมต้องสอบอะไรเยอะไหมคะ
ก็เรามี มีทั้งภาค ก็เหมือนนักศึกษาดนตรีทั่วไป เขียนใบสมัครตรวจสอบคุณลักษณะคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็ให้ส่งเป็นคลิป
ค่ะ
วิดีโอตัวเองความยาวประมาณ10นาทีเล่นเครื่องดนตรีอะไรร้องรายงานตัวก่อนแล้วก็
อืม
พอขาดเราใช้อาจารย์บุคลากรจากภายนอกทั้งหมด
ค่ะ
ก็เพื่อความเป็นธรรมในการคัดเลือกใช้เป็นอาจารย์มหาลัยด้านดนตรีก็ว่าได้เรา
อ่า อืม
จากหลายมหาลัยหลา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 ยหน่วยงาน
ค่ะ
เสร็จนี่ผ่านรอบคิดก็อยู่ในรอบปฏิบัติแล้วคราวนี้ต้องมาเล่นให้ดูครับ
อืม อื ม
ก็คือ
ก็คือคัดเลือกเป็นทอดๆคือสมัครเข้ามาก่อนดูคุณสมบัติครบ
ใช่ครับ ครับ
ครบเสร็จดูคลิป
ดูคลิป
ว่าเฮ้ยความสามารถ
ครับ
ถึงไหม
ครับ
พอได้ปุ๊บมาเทสต่อหน้าอีกที
ปฏิบัติสอบปฏิบัติแล้วก็จากนั้นเป็นการรอบสัมภาษณ์แล้วก็ตรวจประวัติอาจ
อืม
เหมือนการรับราชการทั่วไป
เหมือนอ๋อดังนั้นเนี่ยก็คือว่าอาจจะไม่ได้ว่าต้องสอบข้อเขียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไร
ครับการยาว ครับ
แต่เน้นในเรื่องของสายดนตรีโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่จบทางด้านสายดนตรีก็สามารถที่จะมาโดยตรงได้เลย
ใช่ครับดนตรีอาชีพ ใช่ครับใช่
ซึ่งเปิดไม่บ่อยนะคะ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
ครับไม่บ่อยครับ
ใช่ไหมคะเปิดไม่บ่อยดังนั้นเนี่ยตอนนี้เปิดอีก20ตำแหน่ง
ครับ แล้วดูอัตราการเกษียณการทดแทนก็เหมือนระบบราชการทั่วไปเกษียณเท่าไหร่ได้รับอนุมัติงบประมาณให้รับเท่าไหร่ครับเป็นไปตามนั้นครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่จริงแล้วมีของแล้วมีของจริง
ครับ
ครับ
แค่คนยังไม่ค่อยรู้มาก
ครับ
อืม
เท่าไหร่
ครับ
ยังไงแล้วเนี่ยเราเดี๋ยว Police TV มีโอกาสเนี่ยก็อาจจะขอไปนำเสนอเนาะเขาเรียกว่าคือเขาเรียกว่ามีเพชรอยู่ในดุริยางค์ตำรวจเยอะ
โอ้ขอบคุณครับ
ทั้งนักดนตรีที่มีความสามารถนักร้องที่มีความสามารถเราก็อาจจะเคยมีนำเสนอไป
ครับ
บางท่านแล้วแต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคน
ครับ
ที่แบบเขาเรียกว่ายังไม่ได้โชว์ของ
ครับ
ยังไงแอบฝากผู้กำกับนี่แอบส่องไว้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราติดต่อไป
ครับ ได้ครับ
ขอถ่ายด้วย
ครับยินดีครับครับ
นะคะ สุดท้ายนี้เราอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของสรุปเกี่ยวกับโครงการนี้ก่อนนะคะว่าแล้วตอนนี้เนี่ย
ครับ
โครงการก็ไปครึ่งทางแล้ว นะคะแล้วเราก็คาดหวังยังไงคะกับผลที่จะออกมา จากโครงการนี้
ครับ ครับ ก็สำหรับ เราก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะสามารถหนึ่งคือ สามารถบำบัดความเครียด ในการปฏิบัติหน้าที่ภาระหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ ที่เขารับการอบรมทุกท่านได้และสามารถ นำไปถ่ายทอดให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้เพราะในรุ่นแรกเป็นระดับพันตำรวจเอกขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็หวังว่าในแต่ละท่านจะมีการพัฒนาด้านบุคลิกภาพด้านจิตใจและร่างกาย ที่ดีขึ้นเพราะการร้องเพลงเนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งพละกำลัง
ค่ะ อืม
การยืนการจับไมค์
ใช่ค่ะ
การจดจำ
อืมอืม
เนื้อเพลงทำนองจังหวะก็เป็นเรื่องของการพัฒนา
อ่า
ของความคิดความสมองนะครับแล้วก็
อ่า
แล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถมีทักษะใน การเข้าสังคมได้ดียิ่งขึ้นก็คือ social skill นะครับ
อืม ค่ะ
ในมารยาทอะไรต่างๆก็เป็นหน้าตาของผู้นำหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปในอนาคต
อืมค่ะ
ก็ นับว่ามีประโยชน์หลายประการครับ
ค่ะแล้วอยากให้ท่านรอง ก็ฝากช่องทางการติดตามผลงานของดุริยางค์ตำรวจสักนิดมีไหมคะมีช่องทางในการโชว์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็มีเพจ <coughs> ทาง Facebook นะครับของชื่อฝ่ายดนตรีกองสวัสดิการนะครับ
อ่า
ก็สามารถ search หาได้ แล้วตอนหลังเนี่ยแหละผมก็พยายาม กำลังทำอยู่นะครับมันก็จะมีทั้ง TikTok
อาดีค่ะ
Instagram ก็มีทุกช่องทางตอนนี้ก็พยายามให้น้องๆนักดนตรีเนี่ยเล่น
ครับ
อืม
มีโชว์ผลงานอัดคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นโชว์ไปครับ
ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆใน TikTok ตอนนี้ก็เห็นอะหลายหน่วยงาน
ครับ
พรรคเขาเรียกว่าอะไรนะคะดุริยางค์เหล่าทัพเนี่ย
ครับ
เริ่มที่จะทำ TikTok
ใช่
ครับ
อัด
ครับใช่ครับ
ครับ
เพลงหรือเงี้ย
ครับ
ครับ
ซึ่งมันทำให้คนข้างนอกเขาได้รู้ว่า
ครับ
เฮ้ยมันมีหน่วยนี้แล้วก็มีความสามารถขนาดนี้อันนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าต้องการให้ช่วยอะไรหรือให้เขาเรียกไปปั้นคลิปให้สวยๆเนี่ยก็บอกได้นะคะก็อยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะให้ดุริยางค์ตำรวจของเราเป็นที่รู้จัก
ครับ ครับ
ครับ
นะคะเพื่อที่เป็นประโยชน์เองทั้งกับตำรวจ
ครับ
นะคะแล้วก็กับประชาชนด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าวงดุริยางค์ตำรวจเป็นอีกหนึ่งวงที่คิดราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เขาเรียกว่าเล่นด้วยความจริงใจนี่เต็มที่นักร้องทุกคนนี่
ครับ คุณภาพ
จ้างร้อยเล่นล้าน
<laughs>
<laughs> แบบโอ้โหเหมือนจ้างเป็นหมื่นเลยแต่ว่าเล่นกันแบบได้สุดมากอันนี้ก็กาวเองก็เคยไปร่วมงานก็เลยจะได้เห็นการทำงานของดุริยางค์ตำรวจบ่อยก็เป็นกำลังใจให้หน่วยด้วยนะคะก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าก็พูดคุยกันไปพอประมาณแล้วแต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีโครงการต่อๆไป
มี ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวกับดุริยางค์ตำรวจนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเพลงแต่ละเพลงในสำนักงานแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นเพลงที่มีประวัติมาอย่างยาวนานมาก
อ๋อครับครับ
นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนำเสนอกันอีกทีนะคะและนี่คือทั้งหมดนะคะในวันนี้ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในรายการ
ครับ
Police Talk นะคะในวันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะก็อย่าลืมติดตามชม Police Talk ของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3คนนะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว่ายังไงจ๊ะ
ครูต้อม ครูต้อม
ครับ
นายนะคะ
เขินเขินเรียกครูต้อมเนี่ย
ไม่จะบอกว่าต้องรีบขานชื่อเพราะว่า
<laughs> ครับ เพราะว่าอะไรครับ
คือว่าลืมหยิบป้ายชื่อมานะคะจริงๆไม่ได้หรอกเป็นการทดสอบ
เอ้า ทดสอบทดสอบนะฮะหมายถึงทดสอบความจำของตัวเองเนี่ยนะฮะว่าเอา
เป็นมุก ทดสอบเรา ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อไปวันนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมาก
ครับผม อ่า แน่นอน
อยากจะขอนับจำนวนก่อนว่าตอนนี้มากี่ท่านแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นับเจอครูเราวันแรกเพราะว่ามาครั้งแรก
ใช่ อ่า ได้
เดี๋ยวเราจะทวน
ไม่อยากจะบอกวันเนี้ย พี่ๆที่เขาเรียนเสร็จแล้วเขาไปเล่า
โปรดสังเกตเริ่ม
ผมไม่รู้ว่าเอ๊ะจะแทนยังไงดีอันตรายอันตราย
เดี๋ยวเริ่มนึกไม่ออกอาการพูดติดขัดมา
เออเออเออ ใช่ใช่
ช่วงนี้เขาแนะนำว่าให้ระวังเรื่องสโตรกให้มากนะคะโปรดสังเกต
อ่าโอเค นะฮะ
พิธีกรคู่ดิฉันว่าถ้ามีอาการพูดติดขัดให้นักเรียน่ในชั้นเรียนช่วยบอกดิฉันเดี๋ยวฉันจะโทร1669ตามมาด่วน
อืมอืมอืม ใช ครับตอนนี้คนที่เขาติดตามมาเนี่ยเขารู้จักชื่อทุกคนเพราะว่าคนที่เขาไปแนะนำเนี่ยโอ้ยสอนดีมากคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้เขารู้กันหมดแล้ว
ค่ะ จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
ฟังเพลงกันดีกว่ามา
โอเคนี่คือคุณครูของเราอีกหนึ่งท่านที่วันนี้
ครับ ครับผม
จะมา
เสียงเนี่ยเวลาเราพูดค่ะ เสียงเราออกจากปาก แต่มีบางพยัญชนะที่จะออกเสียงทางจมูกด้วย
อ่ะโอเคเก็บใจไว้ในลิ้นชักใช่ไหมคะเก็บใจไว้ในเราจะทำยังไงเราแบ่งวรรคจากนักร้องที่เราฟังก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักหายใจหนึ่งอันนี้หนึ่งลมหายใจอ่ะคงไม่เจอแล้วรักแท้ หายใจหนึ่งลมหายใจเบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวังอันนี้หายใจกี่ครั้งคะ เบื่อกับความปรวนแปรหายใจไหมคะ
หายใจ
มันไม่แค่และไม่หวัง ท่อนต่อไปลองดูหายใจตรงไหนคะ